ต้องย้อนกลับไปในช่วงวันที่ 28 พฤษภาคมครับผมทางHoYoLAB หรือทุกๆค่ายเกี่ยวกับ HoYoverse ได้ทำการประกาศใน Facebook นะครับว่า HoYoFest 2025 จะจัดอยู่ที่ The Mall บางกะปิครับผม ซึ่งตอนนั้นน่ะโชคดีสำหรับผมมาก เพราะว่าผมอะ ไป The Mall บางกะปิง่ายมากครับผม ผมนั่งรถเมล์สาย 156 ครับผม คือผมอยู่คอนโดใช่ไหม ออกจากซอยคอนโดเลี้ยวไปทางขวาก็จะเป็นป้ายรถเมล์ครับผมสำหรับป้ายรถเมล์156 นั่นแหละผมก็ขึ้นไปเลยครับผม เราสามารถซื้อตั๋วล่วงหน้าได้นะคุณผู้ชมซื้อจากทางเว็บ Ticket Lemon ครับผม ซึ่งไอ้เว็บเนี้ยผมอะเคยไปซื้อไอ้เนี่ยอะไรนะตั๋วคอนเสิร์ต Star Real Life 2025 ครับผมผมจำได้ผมเคยเล่าเกี่ยวกับคลิปนี้มาแล้วครับผม สามารถไปรับชมกันได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะ แต่ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า HoYoFest 2025 มันไม่เหมือนปี 2024 ครับผมปีที่แล้วเข้าฟรีนะ แต่ปีนี้ผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรมันเสียตังค์เข้าอ่ะ อันนี้ผมงงอยู่ ในรอบปกติครับผมมันจะเป็นกำไลกระดาษอะเดี๋ยวขึ้นรูปไปดู อันนี้คือกำไลที่ผมได้ทำการไปเข้างาน HoYoFest ทั้งหมด 4 วันนะ อ่ะผมจะบอกราคาเลยมีราคาอะไรบ้าง บัตรเข้างานรอบปกติครับผมจะเป็น 150 ครับผม ซึ่ง ไอ้บัตรเข้างานนี้ครับผมเข้างานเข้าออกงานได้ตลอด 1 วันครับผม ใช่ครับ 1 วัน วันที่ 2 คือต้องซื้อใหม่นั่นเอง และกำไล Big Band เนี่ย ห้ามทำหายเด็ดขาด ถ้าทำหายเมื่อไหร่คือ จะเข้าไม่ได้ครับผมต่อให้คุณซื้อไปแล้วครับผม นั่นก็คือต้องรักษาอย่างสุดหัวใจนั่นเองครับ ราคาที่ 2 ครับผม ถ้าคุณอยากจะเข้างานทั้งหมด 4 วันครับผม คุณจ่ายไปเลย 450 บาท เข้าตลอด 4 วันครับผม Big Band ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะได้ทั้งหมด 4 อันมั้ง อันนี้ไม่รู้ผมไม่ได้ไปซื้อครับผม ผมซื้อทีละ 150 บาทอะ ส่วนอันนี้ผมซื้อ Day 1 เลยครับผม ผมซื้อล่วงหน้ามาก่อนเลย บัตรเข้างาน Fast Pass 1 วันครับผม ซึ่งไอ้บัตรเนี่ย 650 บาทอะคุณผู้ชม โอ้โห มันแพงอะไรเยี่ยงนี้เนี่ย แล้วผมก็บ้าจี้ซื้อซะด้วยนะเนี่ย ซึ่ง บัตร Fast Pass อะ เข้าได้ตลอด 1 วันครับผม 650 บาท แต่เข้าได้แค่วันเดียวเนี่ย เหลือจะเชื่อเลย แล้วก็เด็กครับผม เด็กหน่อยครับผม เด็กหน่อยเข้าฟรีครับผม ส่วนสูงไม่เกิน 120 ครับผมสามารถเข้าได้ ผู้พิการครับผมมีส่วนลด 50 บาท นั่นก็คือ 75 บาท แต่เข้าได้ตลอด 1 วันนั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ทำการซื้อตั๋วล่วงหน้าไปเลย 650 บาทครับผม <laughs> Fast Pass ครับผมDay 1 รีบๆหน่อย พอถึงช่วงวันเข้างานอะ Day 1 นะ วันนั้นเว้ย ผมอะรีบตื่นเช้าเลย ตื่นให้มันเช้าๆ รอรถเมล์สาย 156 นั่งไปปุ๊บไปลงเดอะมอลล์บางกะปิ เชื่อไหม ช่วงนั้น 9 โมงกว่าๆยังไม่ 10 โมง 10 โมงอะเดอะมอลล์บางกะปิมันเปิดเว้ย คนน่ะ ไปรอกันมุ้งกันเต็มที่หน้าประตูห้างแล้ว โอ้โห ดีนะที่มาก่อน คือทุกคนน่ะบางคนก็นั่งเล่นเกมบ้าง เริ่มมาทีละคนบ้าง นั่งรอคุยกับเพื่อนบ้าง ผมไปคนเดียวครับผม ตอนช่วงใกล้จะ10โมงเว้ยผมอะยืนอยู่หน้าประตูกระจกอะ คือแบบอยากจะเข้าก่อนไง พอช่วง10โมงปุ๊บ พนักงานห้างเปิดประตูห้างครับผมผมเดินไปปุ๊บเป็นไงเปล่าไอ้พวกข้างหลังเนี่ยไอ้พวกข้างหลังเนี่ยมันวิ่งอะแล้วผมอะไม่ยอมสิครับวิ่งครับผมอยู่หัวแถวครับผมตอนนี้คุณได้เป็นหัวแถวแล้ว โอ้โฮขึ้นไปนะ ตั้งแต่ชั้น1ไปชั้น3อะขึ้น MCC Hall อะสุดท้ายไปแพ้คนขึ้นลิฟต์เนี่ยแหละ โอเค พอไปถึง MCC Hall ครับผมก็ได้ทำการอยู่ในแถว Fast Pass ครับผมทางซ้ายก็จะเป็นตั๋วปกติครับผมฝั่งขวาก็คือ Fast Pass Fast Pass นี่เยอะนะ ผมเคยถ่ายใน Shorts อยู่อะผมจำได้อะมันเยอะแค่ไหน
ตอนนี้ครับผมบัตรผ่านปกติครับผมจะเป็นฝั่งนี้ก็จะเข้าประมาณ 11 โมงครับผมส่วน Fast Pass นั้น จ่ายแพงหน่อยแต่ว่าได้เข้าก่อน 11 โมงก็คือ 10 โมงครับ ก็จะมีพวกของแถมอะไรตามที่เขาจะแจกครับผมเราต้อง สมัครก่อนแล้วก็ มี QR code ในการยืนยันตัวครับผมตอนนี้ Fast Pass นี่เป็นแถวเลยนะครับ
Fast Pass มันจะได้ของอะไรบ้าง เดี๋ยวจะบอกได้ของที่ระลึกครับผม ของชิ้นแรกนั่นก็คือโปสการ์ดครับผมของที่2ถุงกระดาษ HoyoFest 2025 ครับผมสวยงามมากๆ อันที่3ครับผมก็คือโพลารอยด์ครับผมหรือใบสะสมสแตมป์รับครบ5ดวงครับผมก็จะสามารถเข้าแถว Fast Pass ในการถ่ายรูปครับผมซึ่งผมถ่ายมาแล้วหลายรูปเลยเนี่ย ของชิ้นที่4ครับผมก็คือพาสปอร์ตที่ระลึกพร้อมสายห้อยคล้องนั่นเองและของชิ้นสุดท้ายครับผมที่ทุกๆคนควรมีนั่นก็คือโปสเตอร์ลาย HoyoFest 2025 นั่นเองครับ ตอนที่ทุกๆคนน่ะจะแจกนะทุกคนก็จะมีQR code ที่ซื้อตั๋วล่วงหน้าใช่ไหมผมมีสแกนปุ๊บรับของและเข้างาน ซึ่งตอนเนี้ยผมจะเล่าประสบการณ์เว้ยในงานนะค่อนข้างสุดยอดมากครับผมงานอาจจะไม่ได้สว่างเท่างาน HoyoFest ปี 2024 ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะมันก็พอได้อยู่ครับผมพอสว่างอยู่ ห้องโถง MCC Hall กว้างมากๆครับผมมีทั้งบูธเวที HoYo บูธ Zenless Zone Zero Genshin Honkai Impact และก็ Honkai Star Rail แล้วก็มีบูธที่สามารถเล่นเกมครับผมของเครื่องเกมคอนโซลเครื่องเกม PC แล็ปท็อปมือถือของ ROG Republic of Gamer ครับผม ASUS นั่นเอง แล้วก็มีโซนสินค้า 2 โซนครับผม โซนแรกก็จะเป็นโซนสินค้าของ Official HoyoVerse เลยครับผม ส่วนอีกโซนหนึ่งก็เป็นโซนของกลุ่ม Artist ครับผม คืองาน handmade ที่พวกเขาทำออกมาขาย ผมได้ทำการเข้าไปดูสินค้าของ Official ก่อน แต่ละรอบอ่ะจะได้รอบไม่เหมือนกันนะ รอบ 10 โมงบ้าง รอบ 11 เที่ยง บ่าย 3 บ่าย 4 อะไรประมาณนี้ผมได้รอบแรกไง ตอนเข้าไปผมจำได้อ่ะเขาก็จะมีพนักงานให้เรานั้นเอากระเป๋าอ่ะเอาของที่ไม่จำเป็นนะไปฝากไว้กับพนักงานเขาไง ส่วนพวกมือถือ power bank หรือกระเป๋าตังค์อ่ะอันนี้เราต้องเอาเข้างานด้วยเพราะเราจะต้องจ่ายเงินไง ตอนเข้าไปงานนะผมแบบโอ้โหคาดหวังเลย มาสินค้ามา มีอะไรจัดมาเลย เดี๋ยวซื้อให้เยอะๆเลยสุดท้ายนะ ผมซื้อไปแค่เนี้ยตามรูปเลย คือมันไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบนะ ผมชอบสินค้าแต่ละอันแต่มันไม่ค่อยโดนใจ ผมโดนใจแค่2ชิ้นเนี้ย โอเค พูดถึงสินค้าเสร็จแล้วใช่ไหมผมไปซื้อสินค้าจากกลุ่ม artist แต่ผมซื้อเป็นไอ้พวงกุญแจเฮอร์ต้าไล่ออก You're fired
You fired.
黑塔女士，黑塔女士。โอเค ซื้อสินค้าเสร็จปุ๊บ ผมก็จะไปเริ่มปฏิบัติการเข้าบูธเกมโฮโยต่างๆครับผม อันนี้ก็จะมีปัญหาของผมแล้ว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คือตอนแรกกับผมเข้าไปที่บูธของ Zenless Zone Zero เข้าไปที่แถว Fast Pass ใช่ไหม ถ่ายรูปแฮชแท็กลงใน Facebook ปุ๊บ พอเข้าไปปุ๊บพนักงานถามเลย พาสปอร์ตของพี่ล่ะคะ ฮะ ฮะ คือยังไงพาสปอร์ตผมไม่รู้เป็นยังไงมันคือไม่ไอ้เล่มเนี้ยมันเป็นปัญหากับผมมากเลย พนักงานบูธ Zenless บอกว่าถ้าคุณพี่ยังไม่ได้รับพาสปอร์ตหรือทำหายไปแจ้งกับพนักงานที่รับของก็คือผมต้องไปตรงที่เขารับของอะไอ้ตรงที่เขาให้สแกน QR code ก่อนเข้างานอะผมไปแจ้งเขาเลยพนักงานผู้หญิงอะเออพี่ครับขออนุญาตนะครับพอดีผมอะได้ของทั้งหมดแล้วแต่ว่าผมไม่ได้พาสปอร์ตครับผม อันนี้ต้องทำยังไงเหรอครับเชื่อไหมพนักงานผู้หญิงบอกว่าอะไรไหมอ๋อ คุณลูกค้าคะพอดีพนักงานทุกๆคนนะคะทำการจัดเตรียมของทุกอย่างไม่มีพลาดนะคะคุณลูกค้าทำหายเองหรือเปล่าคะถ้าทำหายแล้วจะไม่สามารถรับพาสปอร์ตอันใหม่ได้นะคะคือผมแบบฮะผมไม่ได้ของนะเว้ยไอ้นี่ผมไม่ได้พูดนะนี่คือในใจนะคือผมก็เจรจาไปพี่ครับจริงๆอะผมอะนับของดูแล้วแต่ของทั้งหมดอะผมได้ทุกอย่างแล้วผมขาดแค่พาสปอร์ตอย่างเดียวพนักงานเขาบอกลูกค้าทำหายอีกหรือเปล่าเพราะทางพนักงานน่ะเขาเตรียมของไว้หมดเรียบร้อยแล้วพวกเขาไม่พลาดสุดท้ายอะ ผมได้ยินจากพนักงานคนหนึ่งบอกว่าอะไรเปล่าเออพี่มันมีคนหนึ่งเข้ามาแจ้งเหมือนกันนะว่าพาสปอร์ตหายคือผมว่าเป็นคนที่สองที่เข้ามาแจ้งไงแต่คนแรกผมไม่รู้ว่าเขาไปไหนแล้วนะไปไปมาๆคุยเกือบหลายนาทีอะมีพนักงานผู้ชายเดินเข้ามาแล้วผมก็เล่าทุกอย่างเลยพนักงานผู้ชายบอกเอิมเดี๋ยวคุณพี่รอสักครู่นะเดี๋ยวผมขอแจ้ง กับคนในวงอ่ะ คุยไปเกือบ 2-3 นาที พี่พนักงานผู้ชายคนนั้นอ่ะเดินเข้ามาหาผม แล้วก็หยิบบัตรพาสปอร์ตอันใหม่ให้ผมบอกผมว่าอะไรไหมผมต้องขอโทษคุณพี่ด้วยนะครับพอดีพนักงานเราอาจจะพลาดอะไรบ้างอันนี้ผมต้องเข้าใจครับผมอันนี้เข้าใจ คนเราอาจจะพลาดก็ได้คือคนมันเยอะ คนมันเข้ามาเกินร้อยเกินพันคนอ่ะมันก็ต้องมีพลาดสักอันอ่ะหวยมาลงที่ผมพอดีอ่ะ โอเค พอได้พาสปอร์ตเสร็จแล้วใช่ไหม ผมกลับไปที่บูธ Zenless Zone Zero เพื่อทำการเอาพาสปอร์ตไปยืนยันแล้วก็รับพวกป้ายสแตมป์อ่ะ รับของอะไรพวกเนี้ยเชื่อไหม ตอนที่ผมเข้าแถวอยู่มีตากล้องคนหนึ่งอ่ะใส่แว่น สวมเสื้อน่าจะเป็นเสื้ออะไรสักอย่างเสื้อชายหาดมั้ง แกไม่ได้พาสปอร์ตเหมือนผมเลย <laughs> โอ้โห ผมก็เลยไปบอกกับพี่ตากล้องว่าพี่ไม่ได้พาสปอร์ตใช่ไหมครับ พี่ไปแจ้งกับพนักงานที่เขาให้ของพี่อ่ะพี่ไปแจ้งเขาเลยว่าพี่อ่ะไม่ได้พาสปอร์ตพอดีผมอ่ะเพิ่งจะเป็นเมื่อกี้เนี่ยผมเพิ่งจะได้พาสปอร์ตมาเนี่ย <laughs> เฮ้ยพนักงานนี่คนที่3แล้วนะ <laughs> ผมบอกแล้วมันพลาดอ่ะมันไม่ได้หวยลงที่ผมมันต้องลงที่คนอื่นบ้าง แต่ถามว่า บรรยากาศในงานโอเคนะมีพวก คาเฟ่มีซูชิโร่ ก็ผมอยู่ในงานเกินถึง 2-3 ชั่วโมงอ่ะก็เดินเสร็จปุ๊บมันจะมีช่วงหนึ่งอ่ะ บ่ายโมงขึ้นไปมันจะมีกล่องอ่ะกล่องสีขาวอ่ะคุณผู้ชมคิดออกไหม กล่องสีขาวกล่องนั้นอ่ะ เป็นกล่องที่เรานั้นจะต้องสแกน QR code เพื่อทำการลงทะเบียนแล้วก็ แสดงความคิดเห็นไปไปมาๆปุ๊บแล้วเราก็จะไปจับกล่องอ่ะของในกล่องอ่ะ มันจะมีพวกป้าย standee อะคริลิกพวงกุญแจ ตุ๊กตา Star Rail และ แผ่นรองเมาส์ ซึ่งผมต้องรอถึงบ่ายโมงอ่ะ ลงทะเบียนแสดงความคิดเห็นไปไปมาๆแล้วก็ไปจับรางวัลอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดรางวัลนั้นผมได้ไอเนี่ยผมได้เป็นพวงกุญแจลายเป็นตัวจาก Honkai Star Rail ครับผม น้องสาวหุ่นยนต์นั่นเองแคลงแคลงก็มีตัวละครสาวหุ่นยนต์ในเกนชินจะมาซะด้วยเนี่ย แคลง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 พอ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  ผมได้ไอ้พวงกุญแจนั้นเสร็จปุ๊บผมออกจากงานเลยคือเดินในบรรยากาศงานจนคุ้มแล้วอะคือตอนแรกอะผมคิดว่าผมมาวันเดียวก็จบเลยไม่ต้องไปวันอื่นแต่ผมเห็นคนอื่นไปมันแบบ มันอดใจไม่ได้อะเอาเลยจ่าย บัตรรอบปกติ150 บาทเลยจ่ายเลย เพราะยัง <laughs> คือยังไงผมก็ต้องผ่านบางกะปิอยู่แล้วเพราะผมจะไปดูหนังเรื่อง Fantastic Four First Step ไง เข้างานหน่อยแล้วกัน150 บาท ปุ๊บผมก็เดินบรรยากาศเหมือนเดิมครับผมจนกระทั่งผมอะเข้าโซนไอ้นี่เว้ย โซนบูธ Honkai Star Rail อะมันจะมีไอ้นี่ใช่ไหมมีกิจกรรมอะ เล่นปั่น quest รายวันก็จะได้โปสการ์ดรูปไพนอนอะไพนอนร่าง awake เลยอะแล้วเราก็จะได้การ์ดตัวละคร Honkai Star Rail ครับผมไอตัวละครจากดาวลิเกอะ ได้ตัวใดตัวหนึ่งครับผมคือช่วง Day 1นะผมลืมบอกไปผมได้ไฮยาชินวันแรก วันที่2ครับผมได้เป็นไอหัวเขียวสุดเบียวอย่างอนาซาไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะ ซึ่งตอนนั้นผมกำลังจะแบบเฮ้ยผมอยากได้แคสโตไลท์โว้ย ทำไมผมไม่ได้แคสโตไลท์ผมก็เลยแบบเอาเลยถือเลยกำลังจะถ่ายรูปโพสต์ในกลุ่มมาขอหาแลกสุดท้ายอะผมยังไม่ทันถ่ายรูปนะมีคนมาขอแลกอะอยู่ดีแบบเป็นคนมีคนคอสเพลย์เป็นลีนะ เดินมาบอกพี่พี่คะหนูอยากได้การ์ดใบนี้ขอแลกกันได้ไหมคะคือคนคอสลีนะ นางอ่ะเขามีการ์ดแคสโตไลท์ไงคือแบบอ๋อได้ครับแลกเลยครับผมสุดท้ายโอ้โหดีใจเลยไม่ต้องแลกแล้วได้การ์ดแคสโตไลท์แล้วเว้ย <laughs> ส่วนไอโซนถ่ายรูปผมบอกเลยคิวโคตรจะยาวเลยอะ Day one อะรอกันเกือบชั่วโมงอะ นี่คือรูปที่ผมได้ไปถ่ายรูป HoyoFest Day 1ครับผมอันนี้คือรูปแรกนะเฮ้ยแต่มีโซนนึงผมชอบมากเลย โซนบูธเกมผมไปเล่นเกือบทุกเครื่องแล้วก็จะมีพวกPC คอนโซล คอนโซล PS5 Slim อ่ะ โน้ตบุ๊ก ROG Strix Scar Zephyrus ROG Ally แบบ Handheld ROG Phone 9 เอ้ย โอ้โหคือไปเล่นหมดทุกเกมอ่ะ ผมบอกเลยนะที่ผมปลื้มและประทับใจมากที่สุดก็คือ แล็ปท็อป G Strix 16 อ่ะผมเล่น Zenless Zone Zero ผมบอกเลยนะลื่นมากๆเลยครับผม ลื่นมากๆลื่นจนแบบลื่นล้มหัวแตกเลยอ่ะ ผมประทับใจทุกๆเกมที่ผมเล่นนะไปลองกันได้ครับผมลองมาหมดทุกแพลตฟอร์มแล้ว ผมก็เดินไปเดินมา ไปรอจับรางวัลไอ้กล่องขาวอ่ะไอ้กล่องที่ผมได้พวงกุญแจนั้นน่ะ โอเคสแกน QR code คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นแล้วก็เอามือจ้วงเข้าไปในกล่องสีขาวเชื่อไหมวันที่2ผมได้อะไรผมได้เป็นเข็มกลัดลายใบหลิวอ่ะจาก Honkai Star Rail อีกเช่นเคยครับผมเฮ้ ครั้งก่อนก็ได้ตัวละครพวงกุญแจ Honkai Star Rail คราวนี้ก็ได้เป็นเข็มกลัดตัวละคร Honkai Star Rail แล้วเหรอ นี่ไม่คิดจะมีเกมอื่นมาบ้างเลยอะ หลังจากนั้นนะผมได้เข็มกลัดเสร็จออกงานเลยไปดู Fantastic Four First Step เสร็จปุ๊บกลับบ้านวันที่3นี่แหละ วันที่3อ่ะ ผมเข้างานค่อนข้างสายหน่อยผมเข้าช่วงประมาณบ่าย 2:30 จนถึง3 โมงอ่ะเนื่องจากว่าผมไปเดินเที่ยวที่ซีคอนบางแคไงมันไกลไงคุณผู้ชมกลับจากซีคอนบางแคแล้วผมต้องไปขึ้นตรงอันเนี้ยสถานีลาดพร้าวแล้วก็ต้องนั่งรถไฟสีเหลืองผ่านตรงบางกะปิโอ้โห วันเสาร์วันที่3มาคนโคตรเยอะเลย ไม่เชื่อก็ลองดูในวิดีโอช็อตที่ผมลงดิ
อันนี้นะครับคือช่วงบรรยากาศ วันเสาร์ครับผม ดูเยอะกว่าช่วงวันพฤหัสกับวันศุกร์ที่ผ่านมาครับผมวันนี้ วันที่3แล้วนะครับ วันที่2ไม่ได้ถ่ายครับผมพอดี นั่นแหละ มีธุระเลยก็เลยรีบกลับก่อน วันที่4วันสุดท้ายวันอาทิตย์ก็ มาแน่ๆครับผม
คนโคตรเยอะเลยเข้าใจครับผมเป็นวันหยุดอ่ะมันจะมีกลุ่มเด็กนักเรียนอ่ะ ที่เป็นแฟนเกมก็มีก็เลยมาเยอะเลยคอสเพลเยอร์อ่ะเยอะมากๆเลย เริ่มแรกนะผมไปที่โซนบูธของนี่เลยบูธ Honkai Star Rail เพื่อเอาการ์ดตัวละครนะรอบนี้ผมจะต้องเอาแองเจล่าแล้วใช่ไหมการ์ดตัวละครผมได้อะไรมาหรือเปล่าผมได้ซิปเปอร์น้องแมว ผมแบบ กำลังจะเขียนโพสต์ในกลุ่มนะว่า หาแลกแองเจล่าครับผมได้เป็นการ์ดน้องแมวครับผมใช่ไหม หวยไปลงที่โพสต์ไหนไหม ไปลงที่โพสต์หนึ่งอ่ะเป็นโพสต์ผู้หญิงเขาบอกว่า หาแลกน้องแมวก็คือนางอ่ะมีการ์ดแองเจล่าครับผมและหาน้องแมวพอดีผมก็เลยโพสต์ไปเลยว่าหาแลกไหมครับสุดท้ายอะนางตอบตกลงเว้ยนางเขารออยู่ที่บูธ Zenless Zone Zero คอสเพย์เป็นไอแอคคารอน ผมก็เลยไปหาอยู่ไหนว่าอยู่ไหนว่ามาเลทแล้วนะอ๋อนี่ไงแอคคารอนเจอแล้วผมก็เลย เอาการ์ดซิปเปอร์ไปแลกกับแอคคารอนเพื่อเอาการ์ดแองเจล่ามาผมมีวิดีโอด้วยนะรับชมได้เลยครับ
โทษครับแอคคารอนใช่ไหมครับ ใช่คนที่มาหานี่เปล่าครับผม
น้องเอาอะไรแลกพี่เขา พักขึ้นไปเหรอ
ขอบคุณครับผม โอเค เป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม <laughs> โอเคได้คุณแม่มาแล้ว
หลังจากนั้นครับผมก็เดินทั่วงานเสร็จปุ๊บ ผมก็กลับไปที่ไอ้กล่องนั่นไอ้กล่องขาวอ่ะเหมือนเดิมครับผมลงทะเบียนแสดงความคิดเห็น จ้วงกล่องขาวครับผมครั้งนี้ครับผมได้ป้าย standee อะคริลิกฮิเมโกะครับผมนี่วันที่3แล้วนะได้รางวัลตัวละคร Honkai Star Rail อีกเช่นเคยครับผมวันแรกพวงกุญแจ Star Rail วันที่2เข็มกลัด Star Rail วันที่3ป้าย standee อะคริลิกครับผมตอนนี้ก็วางไว้กับเซตตัวละคร standee อะคริลิกของผมไปหมดแล้วครับผมนี่คือตามรูปเลยตอนนี้อยู่ดีกินดีครับผม จนกระทั่งวันที่4วันสุดท้ายครับผม ผมไปกับน้องครับผม คือตอนแรกอ่ะผมกับน้องผมมาออกไปข้างนอกเพื่อทำการไปนี่ไงไปขูดหินปูนช่วง 11 โมงพอไปขูดหินปูนเสร็จปุ๊บก็ เรียกแก๊ปอ่ะเรียกแก๊ปไปลงที่บางกะปิเลยผมกับน้องอ่ะซื้อคนละ150 บาทไง รอบปกติผมกับน้องอ่ะ เข้างานบูธไปไปมาน้องผมอ่ะเป็นคนที่เล่นแค่เกนชินอย่างเดียวพวก Star Rail Zenless Honkai Impact อ่ะน้องผมไม่ได้เล่นไง <laughs> ตอนโชว์หน้า UID อ่ะคือแบบ ผมบอกพอดีน้องเขาไม่ได้เล่นครับผมก็เลยได้สิ่งที่น้องไม่ได้มาครับผม แต่น้องผมก็บอกไม่เป็นไรครับผมก็โชคดีกัน โชคดีและกัน
โชคดีแล้วกัน
จนไปถึงบูธ Honkai Star Rail อ่ะผมอ่ะ เชื่อไหมตอนที่ลุ้นรับการ์ดตัวละคร Honkai Star Rail ผมได้ซิปเปอร์อีกแล้วครับผม วันที่3ผมได้ซิปเปอร์วันนี้ผมได้ซิปเปอร์ น้องผมจะเอาไอตัวการ์ดไมเดย์ครับผม แต่น้องผมได้แคสโตไลท์น้องผมบอกภูมิใจเลยได้แคสโตไลท์ก็ดีแล้ว แล้วก็เหมือนเดิมครับผมกับน้องอ่ะผมพาน้องไปที่กล่องขาวไอ้กล่องนั้นเหมือนเดิมอ่ะ ผมกับน้อง สแกน QR code แสดงความคิดเห็นจ้วงเลยเชื่อไหมวันเนี้ยผมได้ สิ่งที่โคตรดีมาครับผมได้แผ่นรองเมาส์ครับผมแผ่นรองเมาส์ Genshin Impact นะเป็นรูปอายกะถือปืนอ่ะโอ้โห เชื่อไหมอันเนี้ยถ้าเราไปซื้อปกติ620 บาทผมอะจ้วงแล้วได้เลยครับผมทุกวันนี้ก็ยังเก็บไว้อยู่สภาพ สวยมากๆครับผมส่วนน้องผมอะจ้วงได้อะไรรู้ไหม ป้าย Standee Acrylic ในโกมาตะ Zenless Zone Zero ครับผมก็ถือว่าดีถือว่าได้ของ rare item ครับผม ผมกับน้องก็เดินในงานเสร็จปุ๊บใช่ไหม <coughs> ผมจะพาน้องไปถ่ายรูปอ่ะ ผมลืมบอกไปรูปทั้งหมดวันที่1วันที่2แล้วก็วันที่4วันที่3ไม่ได้ไปถ่ายเพราะว่าผมอะ กลับจากซีคอนบางแคมาก็สายแล้วแถวยาวจะกับอนาคอนด้าก็เลยไม่ถ่ายไปเลยเราไปถ่ายกับน้องผมวันที่4รูปถ่ายวันแรกวันที่2แล้วก็วันที่4นั่นเองครับ พอถ่ายรูปเสร็จผมกับน้องก็เดินในงานสักพักหนึ่งใช่ไหมน้องผมอ่ะหิว ไปซื้อตรงคาเฟ่ไปซื้อโดนัทชาไทยอ่ะไอโซนที่มันเป็นรูปเบอร์นี่กับแอบบี้อ่ะไอโซนนั้นอ่ะ ไปซื้อไปไปมาๆนะผมได้ไอตั๋วขุดรางวัลอ่ะของ Zenless Zone Zero อ่ะผมได้มาทั้งหมด10ใบเว้ยน้องผมให้ผมเพราะอะไรเปล่า น้องผมมันไม่ได้เล่นไงเสร็จป๋าละไปไปมาๆก็ เดินครบแล้วอ่ะครบ4วันแล้วกลับบ้านก็ของรางวัลก็ได้แล้วป้าย standee อะคริลิกก็ได้แล้วการ์ดตัวละครดาวลิเกจาก Honkai Star Rail ผมได้ทั้งหมด4ใบไฮยาชินแคสโตไรท์แองเจล่าแล้วก็ซิปเปอร์ครับผมน้องผมได้แคสโตไลท์มาอีก1ใบ ถือว่าวันนี้ก็สนุกดีครับผมถึงแม้ก็จะ ไม่เข้าใจ ก็รอดูครับผมปี 2026 จะมีเสียเงินอีกหรือเปล่าเนี่ยแหละอันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันจะไปจัดที่ไหนต่อ จัดเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วเดอะมอลล์บางกะปิก็แล้ว งานต่อไปอาจจะเป็นยูเนียน ยูเนียนปี 2024อ่ะผมยังไม่ได้เล่าเกี่ยวกับประสบการณ์การเข้างาน Honkai Star Rail ใน ห้างยูเนียนมอลล์เลยโคตรมัน คิดว่า HoYoFest ปี 2026 ถ้ามันไม่ได้จัดเหมือนนิเกะปีนี้ ก็อาจจะไปจัดที่ศูนย์สิริกิติ์ไม่ดิศูนย์สิริกิติ์ยังไง มันก็ต้องจัดในช่วง Thailand Game Show เดือนตุลาแล้ว อาจจะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์หรือไม่ก็สยามพารากอนนี่แหละก็ต้องรอดูกันไปครับผมปี 2026 แต่ถามว่าผมไปไหม ผมเนี่ยเป็นหนึ่งในติ่งเกมโฮโยก็ต้องไปอยู่แล้วครับผม ซึ่ง ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบครับผม หากว่าใครอยากจะรับชมเกี่ยวกับประสบการณ์การเข้างาน Star Rail Live 2025 ครับผมคลิปนี้เลย เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันครับผมสามารถไปรับชมกันได้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ที่ช่องของผมด้วยแล้วกัน เพื่อกำลังใจในคลิปต่อๆกันไป ก็นะ อนาคตล่วงหน้ามาแน่ๆครับผม Nippon Japan 2025 สิ้นเดือนสิงหาคมไปแน่ๆครับผม เดี๋ยวจะถ่ายมาโชว์ครับผมเจอกันครับผม ใครจะไปในงานนิปปอนเจอกันที่ศูนย์ศิริกิติ์นะครับ สำหรับผม Ruangrit ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ จอมมารหน้าโกรธ นี่ จอมมารหน้าโกรธต้องขอตัวลาไปก่อนนี่ จบด้วยหน้าโกรธเลย บ๊ายบาย